สบายด
สบายดีี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทางฝั่งลาวฝั่งไทยในต่างประเทศเด้อ สบายดีกันเมื่อทุกคนเด้อพี่น้อง
มื้อนี้เนาะทุกคนเราก็มีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับเมืองไทยที่มีสาระเนาะมานำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนำกันเนาะทุกคน คลิปนี้เนาะเราจะมาเว้าเกี่ยวกับเพลงชาติไทยนั่นเองเนาะทุกคน ก่อนอื่นหมดก็ต้องขอถามน้องบอมก่อนว่าน้องบอมเคยได้ยินหรือเคยได้ฟังเพลงไทยเพลงชาติไทยมาก่อนบ่
เคยได้ยินเนาะ เคยได้ยินเพลงชาติไทยมาจากทีวีเนาะทุกคน
อืม
หลายๆคนก็อาจจะรู้แล้วเนาะว่าคนลาวเขาชอบดูละครแม่นช่องไทยเนาะทุกคน
ช่อง
หรือว่าละครหรือว่าข่าวสารต่างๆที่เกี่ยวกับประเทศไทยเนาะ แล้วทุกๆ8โมงเช้าแล้วก็6โมงเย็นเนาะ
แม่น
เพลงชาติไทยจะขึ้นแบบอัตโนมัติทุกคน แล้วก็เลยเฮ็ดให้เราได้ยินแล้วก็ได้คุ้นเคยมาแต่ยังน้อยๆพู้นแหละเนาะน้องยูเนาะ
อืม แม่นแล้วน้องบอมรู้ความหมายของเพลงชาติไทยบ่เนื้อในของเพลงชาติไทย
ความหมายลึกๆน้องบอมอาจจะบ่ฮู้ปานใดเนาะทุกคน แต่ว่าน้องบอมว่าน่าจะสื่อถึงบรรพบุรุษที่แบบ เพิ่นกล้าหาญต่อประเทศชาติหั้นนะทุกคน
อืมประมาณนี้นะทุกคนเนาะเราก็ได้ยินมาจนสิ้นดนตรีบ่เนื้อเพลงจนว่าได้ยินจนสิ้นแล้วเนาะทุกคนเนาะ
แม่น
แต่ว่าทุกคนรู้หรือบ่ว่าเพลงชาติไทยปัจจุบันนี้เนาะทุกคนเนาะที่เพิ่นฮ้องในปัจจุบันนี้นะ ในสมัยก่อนเพิ่นบ่ได้ฮ้องแบบนี้เนาะทุกคนเนาะ
โอ้
ก็คือน้องบอมน้องยูเนาะได้ไปเจอคลิปของช่อง HPY Channel เนาะทุกคนเนาะเพิ่นได้ออกมาเล่าให้ฟังเนาะทุกคนเนาะว่าเพลงชาติไทยในสมัยก่อนก่อนจะมาเป็นในปัจจุบันนี้ก็คือมี7ฉบับด้วยกันเนาะทุกคนเนาะก่อน้จะมาดัดแปลงเป็น
โอ
ปัจจุบันที่ฮ้องปัจจุบันนี้หั้นนะทุกคนอู้น้องแฟดหากะฮู้เด้ทุกคน
เพลงปัจจุบัน เป็นครั้งแรกเลยเนาะน้องยูเนาะ
แม่นน้องแฟดเชื่อว่าหลายคนและคนรุ่นใหม่นะทุกคนที่เป็นวัยรุ่นอาจจะบ่ค่อยได้ฮู้นะทุกคนเนาะ
แม่น
ถ้าแอดมินทางช่องเพิ่นบ่ออกมาเล่าให้ฟังทุกคนก็คือแบบเพราะว่าสมัยนี้หั้นนะทุกคนคนส่วนหลายนะเพิ่นสิมักเบิ่งแบบออนไลน์หลายก่อนจะสิบ่ค่อยได้ไปค้นแบบประวัติหรือ สมัยก่อนมานะทุกคนถ้าแบบ
แม่น
บ่มีผู้ใดแบบหาข้อมูลมาให้หั้นนะทุกคนแล้วบ่ค่อยมีคนได้ฮู้เนาะก็คือแบบมื้อนี้น้องบอมน้องยูก็ได้ฮู้ถึงกับว่าอู้ความหมายของเนื้อเพลงสมัยก่อนคือแบบฟังแล้วถึงกับว้าทุกคนดีแฮงเลยน้องบอมและมื้อนี้น้องบอมน้องยูเองก็สิพาทุกคนไปเบิ่งนำกันเนาะว่าความหมายของเนื้อเพลงค่ะชาติไทยสมัยก่อนนี่เป็นจังใดและฮ้องจังใดเนาะก่อนจะดัดมาเป็นเพลงปัจจุบันนี้เนาะทุกคนเนาะไปเดี๋ยวมื้อนี้สิพาทุกคนไปเบิ่งนำกันก่อนอื่นหมดก็ต้องขออนุญาตคลิปจากช่อง
แม่น
HPY Channel เด้อเนาะที่นำเรื่องราวดีๆนี้มาให้พวกเราได้เบิ่งได้ชมนำกันเนาะทุกคนเนาะ
แม่น
นี่คือเพลงชาติสยามสมัยก่อน
โอ้
และนี่คือเพลงชาติของสหราชอาณาจักร ใช่แล้วแหละ เพลงชาติไทยในสมัยก่อน ในฉบับแรกนั้น เราใช้ทำนองเดียวกันกับเพลง God Save the King ของสหราชอาณาจักร ในฉบับดนตรีไทย แล้วเพื่อนๆรู้หรือเปล่าล่ะว่าเพลงชาติไทยนั้นมีทั้งหมดกว่า 7 ฉบับ แล้วกว่าจะมาเป็นเพลงชาติไทยในปัจจุบัน ผ่านอะไรกันมาบ้าง งั้นไปดูกันเลย
เพลงชาติไทยฉบับแรกเนาะทุกคน
ซึ่งเพลงชาติไทยฉบับแรกมีชื่อว่าเพลงจอมราชจงเจริญ อย่างที่แอดได้บอกไปข้างต้น ว่าใช้ทำนองเพลง God Save the King ของสหราชอาณาจักร ซึ่งเริ่มใช้ในปลายรัชกาลที่ 4 ในปี ค.ศ. 1852 โดยทหารอังกฤษได้เข้ามาเป็นครูฝึก ก็เลยทำให้เพลงชาติไทยฉบับแรกๆ มันทำนองเหมือนกับเพลงชาติของอังกฤษ
อ๋อ ทำนองไปแบບອັງກິດ ແຕ່ດົນຕີໄປແບບໄທ ປະມານນີ້ເນາະ.
เพลงชาติไทยฉบับที่ 2 เกิดขึ้นในปี ค.ศ.
ເພງສະບັບທີ 2 ເໝືອນ ແບບ ເຮົາເບິ່ງໜັງລະຄອນ ຕອນວັນເສົາ ອາທິດ ເນາະ
1871 ถึงปี 1872 ในสมัยรัชกาลที่ 5 ทรงเสด็จประพาสที่สิงคโปร์ ในขณะนั้นสิงคโปร์ยังคงเป็นเมืองขึ้นของอังกฤษอยู่ กองทหารดุริยางค์สิงคโปร์ได้บรรเลงเพลง God Save the Queen เพื่อถวายความเคารพต่อรัชกาลที่ 5 ซึ่งรัชกาลที่ 5 ทรงตระหนักว่าประเทศควรมีเพลงชาติเป็นของตน เพื่อประกาศความเป็นเอกราช จะไม่ใช้ทำนองเหมือนกับอังกฤษ หลังจากนั้นก็เลยได้ลงความคิดเห็นเลือกเพลงทรงพระสุบิน หรือเพลงบุตรหลันลอยเลื่อน ซึ่งเป็นเพลงในสมัยรัชกาลที่ 2
ເພງ ชาติฉบับที่ 3
เพลงชาติไทยฉบับที่ 3 เกิดขึ้นเมื่อปี ค.ศ. 1888 มีการเปลี่ยนแปลงทำนองเพลงสรรเสริญพระบารมีใหม่ ซึ่งประพันธ์โดยนักประพันธ์ชาวรัสเซีย จึงทำให้เพลงชาติและเพลงสรรเสริญพระบารมี มีความเป็นกลิ่นอายของรัสเซียอยู่นิดๆ ความสากลอยู่หน่อยๆ ซึ่งปัจจุบันก็เลยกลายเป็นเพลงสรรเสริญพระบารมีของพระมหากษัตริย์ไทยนั่นเอง
โอ้ ทุกคน
ต้นเพลงคือแบบขนลุกเลยเนาะ
แม่น เพลงชาติฉบับที่ 4
โดยฉบับที่ 4 นั้นเลือกใช้เพลงชาติมหาชัยในทำนองเพลงมหาชัย เพื่อปลุกเร้าใจให้ประชาชนเกิดความรักชาติและความสามัคคีระหว่างมีการเปลี่ยนแปลงทางการเมือง
เพลงชาติฉบับที่ 5 โอ้ คือคล้ายๆ กับ
เริ่มคล้ายๆ
เริ่มละ
ซึ่งเพลงชาติไทยในฉบับที่ 5 นั้น เริ่มใช้ในช่วงการปฏิวัติการปกครองในปี 1932 หรือการปฏิวัติสยาม แต่มันก็ยังไม่สมบูรณ์เท่าไหร่ โดยเพลงชาตินี้จะใช้ทำนองสากล ซึ่งในตอนนั้นก็มีการถกเถียงกันอยู่ว่าควรใช้ทำนองไทยสิ แต่อีกฝ่ายก็บอกว่าควรใช้เป็นทำนองสากลจะดีซะกว่า สรุปนั้นก็คือเพลงชาติไทยก็เลยใช้ทำนองสากลของพระเจนดุริยางค์ ก็เลยกลายมาเป็นทำนองในปัจจุบัน แต่สมัยก่อนเนื้อร้องยังเป็นประเทศสยามอยู่
เพลงชาติฉบับที่ 6 มันก็อยากคล้ายๆแบบปัจจุบันเนาะ
อืม
แล้วเพิ่นอาจจะมาปรับแปลงมารวมๆกันแล้วเป็นปัจจุบันนี้
อืม
เพลงชาติไทยฉบับที่ 6 โดยฉบับนี้เกิดขึ้นจากคณะกรรมการได้มีการจัดตั้งการประกวดเนื้อร้อง ซึ่งมีชาวไทยส่งไปมากมาย สุดท้ายก็เลือกได้สองฉบับ คือฉบับของขุนวิจิตรมาตรา
อืม
และฉบับของนายฉันขำวิไลก็เลยเอาสองฉบับนี้มารวมกัน จึงทำให้เพลงชาติไทยในฉบับที่ 6 มีความยาวเป็นพิเศษ
โอ้
เพลงชาติฉบับที่ 7 และเป็นเพลงที่ปัจจุบันเนาะทุกคนเนาะ
อืม อ๋อ ทำนองคล้ายๆคือกับเพลงที่ห้าเนาะ
แม่นที่ 5 กับที่ 6 เพิ่นก็จึงว่าได้เอามาดัดแปลงมาเป็นเพลงที่ปัจจุบัน หลายคนอาจจะคุ้นเคยแฮงเพลงนี้ <chuckles>
สุดท้ายเพลงชาติไทยในฉบับที่ 7 และยังเป็นเพลงชาติไทยในปัจจุบันอีกด้วย เกิดขึ้นเมื่อปี
อืม
โอ
1934 ในสมัยของจอมพลแปลกพิบูลสงคราม
้
โดยได้ประกาศให้มีการประกวดเนื้อร้องเพลงชาติขึ้นมาใหม่แต่ยังคงใช้ทำนองเดิม
อืม
ผลปรากฏว่าได้ใช้เนื้อร้องของพลเอกหลวงสารนุประพันธ์ส่งในนามกองทัพ
อ๋อ เพิ่นเอามาประกวดกันเนาะ
เออ
บก จากนั้นก็เลยมีการประกาศยกเลิกเพลงชาติฉบับที่ 6 และใช้เพลงชาติในฉบับที่
แล้วก็ได้ใส่เพลงนี้เป็นเพลงปัจจุบันเลยเนาะ
7 อย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ 10 ธันวาคม ปี 1939 เป็นต้นมา ก็เลยทำให้เราร้องเพลงชาติฉบับนี้มามากกว่า 85 ปีแล้ว
โอ
โอ
นั่นเอง
้
้
หลายแล้ว เราแบบเกิดมาได้ยินเพลงนี้เลยนะ
เออ
แล้วเพลงหลังไปเราบ่ค่อยได้ยินเนาะ
อืม กะฮ้องได้อยู่ทุกคน เพราะว่าเรา คุ้นหูมาแต่น้อยมาแล้วเนาะน้องยูเนาะ
แล้วเพื่อนๆล่ะมีความคิดเห็นอย่างไรบ้าง
แม่น
ชื่นชอบเวอร์ชั่นไหนเป็นพิเศษ ส่วนตัวของแอดแล้วนั้นชอบทุกเวอร์ชั่น เพราะว่าทุกเวอร์ชั่นนั้นมีเรื่องราว มีประวัติศาสตร์ มีความน่าภาคภูมิใจ
อืม
แต่เวอร์ชั่นที่แอดชอบเป็นพิเศษก็น่าจะเป็นเวอร์ชั่นที่ร้องว่าแผ่นดินสยาม นามประเทืองว่าเมืองทอง
อือฮึ
ไทยเข้าครองตั้ง
อืม
ประเทศเขตแดนสง่า สืบเผ่าไทยดึกดำบรรพ์โบราณลงมา
อืม จึง
อย่างไรก็แล้วแต่ถ้าชื่นชอบคลิปแนวนี้ อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ SPY และอย่าลืมกดแชร์ไปให้เพื่อนๆของคุณได้รับรู้ด้วยนะ ว่ากว่าจะมาเป็นเพลงชาติไทยในปัจจุบันนั้นผ่านอะไรกันมาบ้าง ขอบคุณภาพและคลิปเสียงจากต้นฉบับ
โห ทุกคนเป็นจั่งใดกันแด่ หลังจากที่ได้ฟังแต่ต้นจนจบเนาะ คือบอกเลยว่าเนื้อเพลงทำนองคือแบบได้ฟังแล้วถึงกับขนลุกเลยทุกคน บ่แม่นว่าเป็นตาย้านเด้ทุกคน เพราะแบบมันออกสื่อได้ออกอลังการหั้นนะทุกคน
แม่นๆ แต่ละเพลงคือแบบ โอ้โห ทำนองเนื้อเพลง แล้วกะดนตรีอีหยังแบบ ป๊าด ทุกคน
ดีหมดเลยเนาะ ทุกคนเนาะ ก็คืออันนี้ก็จะเป็นเจ็ดเพลง เจ็ดฉบับเพลงชาติไทยเนาะ ก่อนจะมาเป็นเพลงปัจจุบันนี้ทุกคน เพิ่นว่าประมาณ 80 ปลายหา 90 ปลายปีพุ้นละ เพลงยุคนี้เนาะทุกคนเนาะ
เพลงปัจจุบัน
ถึงว่าแหละน้องแฝดเกิดมาถึงจะได้ฟังแต่เพลงปัจจุบันเนาะทุกคน ก็คือแบบเพลงนี้ก็คือแบบหลายปีแล้วทุกคน ได้ฟังแล้วก็รู้สึกว่ามื้อนี้ก็ได้ความรู้แล้วก็สาระหลายแฮงเนาะทุกคนเนาะ แล้วก็น้องแฝดเชื่อว่าหลายๆคนเนาะ เพิ่นก็คือแบบวัยรุ่นเนาะ เพิ่นก็อาจจะบ่ได้เคยได้ฟังมาก่อนเนาะ แล้วก็มาฟังนำน้องแฝดเป็นครั้งแรกนำกันมื้อนี้เนาะทุกคนเนาะ
ก็ต้องขอขอบใจแอดมินจากช่อง HPY Channel เนาะ ที่เพิ่นได้นำคลิปดีๆออกมาให้พวกเฮาได้เบิ่งแบบนี้เนาะทุกคน และเพิ่นได้เอาประวัติแบบ โอ้โห เพลงก่อนจะมาปรับปรุงในฮอดปัจจุบันนี้กะหลายอยู่ในเนาะน้องยูเนาะ
แม่น
ก็ต้องขอขอบใจหลายๆเด้อ ที่เพิ่นได้แบบเอาประวัติความเป็นมาของเพลงชาติไทยมาให้พวกเฮาฮู้เนาะน้องยูเนาะ แล้วก็เฮาว่าอยู่เนาะว่าเพลงที่สองอะคุ้นๆเนาะน้องยูเนาะ แม่น แล้วแม่นเพิ่นแสดงแบบ เคยไปเบิ่ง
ส่วนหลายเพิ่นจะเอาออกมาแบบโรงหนังแบบนี้ เพิ่นจะเอามาใช้กับโรงหนังที่เป็นแบบยุคสมัยก่อน
ยุคสมัยโบราณประมาณนี้เนาะทุกคน
น้องแฝดว่าแล้วมันแบบเสียงเพลงแบบคุ้นๆ แต่ทำนองอาจจะบ่แม่นจังซี่นะทุกคน
เสียงดนตรี
เพิ่นว่าเพิ่นน่าจะดัดแปลงมาจากเพลงชาติไทยเลยเนาะทุกคนเนาะ เป็นเพลงยุคสมัยก่อนเนาะ
เพลงวันเสาร์วันอาทิตย์อันนั้น ละครเรื่องวันเสาร์วันอาทิตย์นั่นนะ ทุกคนเคยได้เบิ่งบ่ ส่วนเฮานี่แม่นเบิ่งตลอดเนาะ
โอเคทุกคน คลิปนี้เฮาก็สิลาทุกคนไปก่อนเด้อ จั่งใดก็ขอฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องบอมน้องยูเด้อ ถ้าว่าเฮาเว้าหยังผิดพลาดไปก็ต้องขอโทษขออภัยนำด้วยเด้อทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี บ๊ายบาย